ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง โรงเรียนยูงทองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายลำเพยพิเคราะห์แนะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปี ภูมิลำเนาเลขที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี การศึกษาสูงสุด Doctor of Philosophy Educational Administration Don Mariano Marcos Memorial State University ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ณ โรงเรียนโคกปรงวิทยาคม ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ณ โรงเรียนยูงทองวิทยาคม สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือพิทยาสรรค์ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านสมประสงค์ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงคำวิทยาคาร วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปากสวยพิทยาคม วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนยูงทองพิทยาคมจนถึงปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงานดีเด่น หรือเคยได้รับเกียรติประวัติดีเด่นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในรอบ หก เดือน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารการศึกษาประกอบด้วยดังนี้ ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษาบริหารจัดการดำเนินการวางแผนพัฒนาโรงเรียน จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบการประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุและสินทรัพย์ โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชุมร่วมมือคณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชนและสังคม กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ สอง จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สี่ ปี แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน สาม จัดทำแผนการใช้งบประมาณ มีการใช้เงินตามแผน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม มีการรายงาน ประเมินผล สี่ สถานศึกษาได้รับการพัฒนาตามแผนปฏิบัติการประจำปีตามที่ได้กำหนดไว้ ผู้รับผิดชอบโครงการมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ห้า การบริหารงานด้านงบประมาณ และสินทรัพย์ตามหมวดงบประมาณ มอบหมายครูรับผิดชอบจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และพัสดุให้เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ถูกต้อง ตามระเบียบทันตามกำหนดเวลาและสามารถตรวจสอบได้ ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงบูรณาการให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของโรงเรียนและชุมชน ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมมีการนิเทศการเรียนการสอนแก่ครู โดยเน้นการนิเทศที่ร่วมมือช่วยเหลือกันแบบกัลยาณมิตร สอง การพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา วิเคราะห์ความจำเป็นในการใช้สื่อ และใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูผลิตพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน สาม นิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สี่ จัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ตลอดจนสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้สู่โลกกว้าง โดยจอ แอล ซี ดี ห้า ส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ในเรื่องการวิจัย จัดทำวิจัยในชั้นเรียน และวิจัยองค์กร เพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอน หก ส่งเสริมให้บุคลากรใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เจ็ด ปรับปรุงและพัฒนาระเบียบการวัดและประเมินผล เพื่อเป็นแนวทางในการประเมินผลผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และลดปัญหานักเรียนมีผลการเรียน ศูนย์ ร มศ แปด จัดกิจกรรมการสอนเสริมเติมเต็ม เตรียมพร้อมสู่ โอเน็ต ด้วยวิธีการให้ครูติวเตอร์ และเชิญวิทยากร ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา หนึ่ง พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และประสบการณ์ ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนใฝ่เรียนใฝ่รู้ แสวงหาความรู้ และเรียนรู้ด้วยตนเองตามอัธยาศัย อย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง สอง พัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วน และมีการใช้อย่างคุ้มค่า สาม จัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพกาย อารมณ์ และจิตใจอย่างเหมาะสม สี่ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเวรยาม และมีสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่เวร วัสดุอุปกรณ์ รักษาความปลอดภัยเพียงพอ และประสานงานกับตำรวจในการรักษาความปลอดภัย ห้า จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หก จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เจ็ด จัดกิจกรรมการสวดมนต์ทุกวันศุกร์ให้กับนักเรียนตามโครงการส่งเสริมการสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา แปด จัดทำโครงการโรงพักรักโรงเรียน โดยร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรนายูง เพื่อป้องกันยาเสพติด เก้า จัดทำโครงการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนรักษาความสะอาดและรักษาสิ่งแวดล้อมในโครงการขยะแลกออก ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ โดยเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการพัฒนาตนเองตรงตามสาขาและงานที่รับผิดชอบ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีและเลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น สาม มอบหมายกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าราชการครู โดยกำหนดภาระงานอย่างชัดเจน สี่ จัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในรูปแบบต่างๆ ห้า ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าในสายงาน เป็นครูมืออาชีพ รักและศรัทธาในอาชีพครู หก ส่งเสริมให้ครูตระหนักในกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี และแบบแผนอันดีงามของหน่วยงานและสังคม เจ็ด ส่งเสริมให้ครูปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ โดยรักษาและปฏิบัติตามระเบียบกฎเกณฑ์ ข้อตกลงที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด แปด ส่งเสริมให้ครูปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ มาปฏิบัติงานตรงเวลา เต็มเวลา และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ และงานที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา รักษาและเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลาและอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหะวิริยะ กระตือรือร้น ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย ความเอื้ออาทรต่อครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ดำรงตนโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง ให้เกียรติต่อทุกคนอย่างเสมอภาคกัน ตอนที่สาม ผลงานครูและนักเรียน ตอนที่สี่ รางวัลที่ได้รับ สุดท้ายนี้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรโรงเรียนยูงทองพิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ